เกาะล้าน one day trip ด้วยงบ 576 บาท จะสวยแค่ไหนตามมาดูกันเลย เป็นหาดที่แบบคนน้อยมากเนี่ย
เออคนน้อยมากเลยนะ
นับคนได้เลย
ปีหน้า
ไม่เอาแล้วยอมแพ้โอ้
สองปล่อยแล้วนะ
ที่นี่เขามีหาดให้ถ่ายรูปด้วยนะเนี่ย มันจะเลือกคนสวยๆ คนไม่สวยมันไม่ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ
วันนี้เป็นจุดลงเรือเราใช่ไหม
ใช่ คือต้องโดดน้ำแล้วก็ว่ายไปไม่ใช่ ใช่นั่งเรือ Speedboat ไป
ตอนนี้เรากำลังลงเรือ
ใช่
ไปเกาะล้าน
เราไปกับไอเลิฟเกาะล้านนะ เป็นทัวร์ Speedboat ราคาไม่แพงคนละ 576 บาท เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะ กับทัวร์ I Love เกาะล้าน ถ้าอยากได้ราคานี้ก็ให้จองที่พักที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะจะได้ราคาถูกมาก
อือฮะ
พร้อมแล้ว ไปเกาะล้านกัน
มาถึงแล้ว
ได้แตะน้ำแล้วสีน้ำใสอ่ะ เกาะล้านน้ำใสมาก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำ
นี่ครับน้ำใสจริงนะผมให้ดู ใสมากเลย
อากาศร้อนไหม
ร้อนดิ
เจอแดดแล้วเธอจะร้อน เจอเราอ้อนแล้วเธอจะรัก
อันนี้
ชอบมากเลยเกาะล้าน feel แบบนี้คนน้อย ชอบเป็นหาดที่แบบคนน้อยมากเนี่ย
เออคนน้อยมากเลยนะ
นับคนได้เลย
ปีหน้า
ไม่เอาแล้วยอมแพ้
SUP board นะครับนี่ครับอันนี้ฟรีนะมันอยู่ในโปรแกรมนะครับโหดีมากเลยเรือคายักใสก็อยู่ในโปรแกรมนะนี่ครับ500คุ้มมากเลย
สนุกมาก
<laughs> หัวเปียกแล้ว
เกาะล้านบินว่าว บนหาดก็จะมี SUP board แล้วก็อะไรนะพี่ลุงเรือคายัก
เรือคายักใส
ใช่อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฟรีมีแบบเพื่อนๆเขาเล่นกันตกน้ำตุ้มตุ้มเดียวกันหมดแล้ว นี่มาทะเลต้องโพสท่าสวยๆริมทะเลเราจะมาสอน how to ถ่ายรูปสวยๆริมทะเลนะท่าที่หนึ่งให้ยืน บิดสะโพกแล้วก็แอนแล้วก็ยก
นี่
และท่าสองก็คือโหนรถเมล์
เอารถเมล์
จะให้สะโพกเป็นตัว S นะ พยายามบิด
นี่
จับคอแบบนี้นะให้มันเซ็กซี่
ในคันคอคันคอ
คันคอคันคอแล้วก็คือท่านั่งคุกเข่า อันนี้เราจะได้แบบเซ็กซี่หน่อย นี่ มือเท้าเอวแล้วก็บิด
นี่บิดบิดบิด
บิดบิด
<laughs>
คือจับหมวกแล้วก็เชิด แล้วก็ยกแขนขึ้นสองข้าง แล้วก็ยกแขนขึ้นข้างเดียว
อือหือ
หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นหัวเราะ ก็ได้นะได้
<laughs> แต่ละท่า
อย่าลืม นำไปโพสต์นะบอกเลยว่าแซ่บเวอร์แน่นอนเลย
นี่พี่ไผ่ชุดพร้อมแล้ว
เกาะล้านฟินว่า
<laughs> นี่ ไปแล้ว
หนึ่งโอเค
Oh my god
โอ้ สวยเล
โห
นี่
ย
สุดยอดเลยพี่ไผ่
เราอยู่นานจ้า
สองปล่อยแล้วนะ
เอาเลย <laughs>
นี่นะคะ กว่าจะได้รูปสวยๆ เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลัง กิจกรรมบนหาดเทียนก็จะมี paddle board นะคะนี่แล้วก็คายักใสให้เล่นนะคะนี่
เขาเรียก SUP board
ฮะ
เขาเรียก SUP board อันนี้ฟรีนะ
เอาเหรอ อันนี้ SUP board เหรอ
ใช่ฟรีนี่ SUP board
นี่เขาเรียก SUP board นะคะแล้วก็มีคายักให้เล่นแบบฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายคือแบบดีมากเลยเกาะล้านก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งใครอยากมาเที่ยวทะเลแต่ไม่ไกลกรุงเทพแนะนำเลยเกาะล้านราคาไม่แพงด้วยนะเรามากับทัวร์ I Love เกาะล้านคนละ576 บาทเท่านั้นแนะนำให้จองที่พักที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะจะได้ราคานี้มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่าย มาดูเจ็บช้ำสวงลา มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำ
คุ้มมากเลยนะจ่ายแค่ 500เอง
ใช่ ชิลมากแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มมีข้าวมีกิจกรรมให้เล่นจ่ายครบจบที่เดียวเลยที่ I Love เกาะล้าน แนะนำเลย
ที่เกาะล้านเขาก็จะมี คู่รักนะเขาจะมาผูกหัวใจไว้กับต้นไม้อย่างนี้ที่หาดเทียนนะ
หิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันเดี๋ยวพาไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลย
นี่ ลงแล้วปอบลง
ใช่ปอบลงแล้ว เฮ้ยใจเย็นๆ
<laughs> ลีน่าวางช้อนแทบไม่ทันเลย
นี่อาหารเที่ยงก็จะมี
เราไม่รู้
ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายมีไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอร่อยไหม
มีอะไรบ้างไก่ อร่อยไหมเบน
มาก
นี่
พี่เบนลากไปกินในน้ำ
ลีน่าโอ้ยไม่ต้องถามหรอกลีน่า ภาพหลักฐานอยู่คาตา
พี่เบนบอกจะลากไปกินในน้ำ
อันนั้นเป็นจระเข้เหรอ
เออจระเข้
หวานน้อย
เออวานน้อย
นี่อาหารเที่ยงของเราครับ น่ากินมาก อาหารเป็นไงบ้างทุกคน
เนี่ยอร่อย
อร่อย ถึงเวลาทานอาหารแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากมัน
มันชอบนะแล้วมัน
ไก่น่องใหญ่มากเลยอ่ะดูพี่เบนซ์กินไม่เหลือแล้ว
นี่ เบนเหลือแต่กระดูกแล้ว
คือแบบกินไวมากอ่ะพี่เบนซ์
หาแล้วนะ
จะ
รสชาติอาหารเป็นไง
กรอบอร่อย
ไก่น่องมันเริ่มเลย
ใช่
พูดถึงคนนี้ไม่ได้ ลีน่ากำลังเก่งอยู่ว่าจะมาถึงกูปะวะ
ไม่ต้องถามอร่อยไหม
ลุ้นอยู่
นี่ให้ดูหลักฐานครับ
กำลังนั่งเงียบๆว่าจะไม่ถึงหนูแล้วนะ กลัวเขาเสียใจไงว่ากินไม่หมดไง
อร่อยอร่อยครับอร่อยจริงเนี่ยอิ่มแล้วใช่ไหม
อร่อย รู้ได้ไงว่าอิ่ม
ไม่ให้เรากินข้าวเมื่อกี้อะดาวเอ้ยไม่อ้วนไม่อ้วนมาสวยอยู่มาแล้วดาว
คำอ้วนนี่ตีปากเลยลูก
อะไรนะ
พูดว่าอ้วนนี่ตีปาก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยมันมุดน้ำได้ด้วยอ่ะ
ที่นี่เขามีหานให้ถ่ายรูปด้วยนะเนี่ย มันจะเลือกคนสวยๆคนไม่สวยมันไม่ถ่าย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ จากตรงนี้ไปจุดเล่นน้ำนะประมาณ5 นาที เขาเรียกเป็นจุดเล่นน้ำหน้าหาดนวลนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันตรงนู้น นี่ ขึ้นเรือกัน พร้อมไหมทุกคน ยัง
ยังไม่ถ่ายให้อีกยัง
ไม่ลงมาอีก กัปตันเขามองไม่เห็นทาง ดาวลงน้ำไหม เอาแล้ว
ดูก่อนดูก่อน
ดูทุกงานอ่ะ
ให้เธอไปดูก่อนไง
อ๋อ พร้อมแล้วไปเล่นน้ำกันพร้อมไหม
พร้อมมาก
เดี๋ยวนะเธอเหมือนคนจะ
ไม่ฉันอาสาถ่ายรูปให้เขาเดี๋ยวไม่มีรูปสวยๆไง
เด็ดมากแม่
ที่10 เม็ดก็ไม่พออ่ะพี่ต้องยกสวน
ส้มตำเหรอ
พูดแล้วหิวเลยตำปูปลาร้าในครกนึง
อ๋อนี่อัพไป10 รูปแล้ว
อุตส่าห์นั่งอย่าง
อุตส่าห์นั่งเงียบๆแล้วอย่าตื่นตูม
นี่นะคะ
เห็นไหมรู้จักไฟเท้าด้วย
ได้
เฮ้ยป้าหันหน้ามาหน่อย
เกลียดกัน
ไม่กูเป็นต้นไง
กัดนิ้ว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 
ภาพลักษณ์หมด
แต่ก็ทำกัดนิ้วกัดนิ้ว กัดนิ้ว
โอ้ยพอแล้วตรงเฮ้ย
ลีกลีกลีกคนสวยจะลง
คนอะไรนะ
คนสวยจะลง
สวยจะลง จับยังหนึ่ง
เดี๋ยว ดาวต้องพูดว่าอะไร
เอา
เร็วเอาพูดดังๆหน่อย ก่อนลงเอาขอเสียงดังๆหน่อย
เอายัง
มาแล้ว
สาม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นั่งนานเดี๋ยว
มานั่งอยู่ตรงนี้
มันไม่เป็นไรไปเลย มันน่ากลัวน้อยกว่านู่นเยอะเลยเอาก่อนลงทำไงหนึ่งไป
ตะโกนมาแล้วมันจะไม่
เอา
เสียวเลย
ตะโกนออกเลยหนึ่งสองไป กลับแล้วครับ สนุกมากเลย ต้องมาเลยนะผมชอบมากเลยนะเครื่องเล่นแบบมันเล่นสนุกมากเลย และราคาไม่แพงด้วย นี่เรือมารับแล้ว ต้องกลับแล้วครับนี่เป็นอีกหนึ่งเกาะนะที่น่าเที่ยวมากเลยวันเดียวก็สามารถมาเที่ยวได้ครับเกาะล้านราคาไม่แพงด้วยครับ500 กว่าบาทโอ้โหได้เยอะมากเลยนะสิ่งที่เราได้ทำกิจกรรมมาวันนี้เยอะมากเลยคุ้มมากคุ้มมากสนุกไหม
สนุกมาก นี่จบแล้วทริปเกาะล้าน one day trip ของพวกเราใช้งบคนละ576 บาทเท่านั้นนะ
นี่ครับชอบอะไรที่สุด
ชอบหาดหาดเงียบ
เบนชอบอะไร
ชอบหาด สีขาว
ลีน่า
ชอบเครื่องเล่น
เอ้ยพี่ไผ่ชอบอะไร
ชอบหาดเหมือนกันชอบหาด
ก็เป็นอีกหนึ่งเกาะเนาะที่แบบสามารถเดินทางมาเที่ยวง่ายๆได้
แบบ one day trip ใช้เวลาจากท่าเรือไปหาดเทียน15 นาทีเอง ไม่ไกล
ลองมาเที่ยวกันได้นะกับ I love เกาะ ล้าน
I love เกาะล้าน
นี่นะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปของเราด้วยนะ
เจอกันที่ต่อไป บ๊ายบาย
I love เกาะล้านฟินเวอร์